เจ้ามาไปซื้อของคุณสามีเป็นอยากกินเค้กกล้วยหอม อีสมศรีกระจัดเฮ้อค่ะหิวข้าวก็หิวนะเนี่ย <laughs> อันนี้แป้งใส่ผงฟูลงไปเจ้า แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา เดี๋ยวสูตรลงที่ใต้คลิปนะเจ้า เสร็จแล้วก็เอามา ร่อนแป้งร่อนแป้งให้มันเป็นก้อนเนาะ เวลาเรากวนแล้วมันจะได้ง่ายๆเจ้า วันนี้ ลุกจากตีนอนขวาย ตื่นเจ้านะ แต่ลุกจากตีนอนขวาย <laughs> พอร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ อันนี้กล้วยหอมนะ เราก็จะมาหั่นกล้วยหอม บดกล้วยหอมก่อนเนาะ ก่อนอื่นแกต้องเปิดเตาอบก่อนนะ ทำเค้กต้องเปิดเตาอบไว้ก่อนนะเจ้า เราต้องวอร์มเตาอบก่อนนะ ร้อยแปดสิบองศา ประมาณสามนาทีสามห้านาทีแล้วแต่เตาก็แล้วแต่ความร้อนของแต่ละเตาเนาะ อันนี้น้ำตาลทรายก็ไข่นะเจ้า ไข่สองแก่นก็น้ำตาลทราย เราจะไปตีกัน ไปตีให้มัน ตีไข่กับน้ำตาลให้น้ำตาลละลายเลยนะเจ้า ตีไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วก็ใส่ ไข่มีเนยก็ใส่เนย ไข่มีน้ำมันก็ใส่น้ำมันแล้วแต่ใส่น้ำมันก็ได้เนยก็ได้ ปริมาณก็เต่ากันเจ้า เก้าสิบ เก้าสิบกรัม เสร็จแล้วก็ใส่เนยหรือว่าใส่น้ำมันก็ได้แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตี ให้มันเข้ากันแป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้วก็จะใส่แป้งลงไป คนให้มันเข้ากันเจ้า ใส่ ใส่กล้วยลงไปเจ้า สูตรไผสูตรมันอย่างสมศรีว่าแหละเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วย ถ้วยนี้เราเตรียมไว้แล้วเนาะ ตักใส่ถ้วย ให้มันพอประมาณนะคะ คุณสามีเปิ้นบอกให้ใส่ช็อกโกแลต ส่วนสมศรีจะใส่บลูเบอร์รี่ สมศรีชอบกินที่มันส้มๆหน่อย ได้กี่ถ้วย ได้สิบถ้วยสมศรี เตรียมไว้สิบสองมันได้สิบถ้วยเห็นไหม เสร็จแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตให้คุณสามีเจ้า ส่วนสมศรีอันนี้จะใส่บลูเบอร์รี่ ใครชอบอันยังก็ใส่ได้นะผลไม้ สูตรเดียวกันละเจ้า อันนี้ก็เราเข้าตู้อบ ร้อยเจ็ดสิบองศาประมาณสามนาที อันนี้ก็เสร็จละเจ้า เค้กที่เราอบ ถ้าใครอยากหู้เค้กซุ่มซุกให้เอาไม้จิ้มฟัน จิ้มดูตอนที่อยู่ในเตาเนาะจิ้มดูจิ้มดูว่ามันสุกไหม ถ้ามันไม่สุกมันก็จะเปียก ถ้าไม้จิ้มฟันมันจะเปียกออกมาเนาะ แต่ถ้ามันสุกมันก็จะไม่เปียกนะคะ นี่แหละเจ้าเสร็จเรียบร้อย
Mm, อร่อย
How you feel?
I feel good.
อร่อยไหม
Mm. Yeah, อร่อย
Look inside there. Look inside.
Can I see the chocolate?
I not put inside, I put in front. Sorry.
Why you not put chocolate inside?
Sorry, boy.
Tastes so good to put chocolate inside.
Okay, next time.
All ฝรั่ง like that.
Okay.
Never do banana cake without chocolate. For ฝรั่ง
Okay. อันนี้บลูเบอร์รี่
You want me to try now?
Up to you, but hot now.
Yeah, it's too hot, honey.
เออ <laughs> มันร้อนอยู่ เค้กต้องกินตอนมันเย็นๆนะคะ มันร้อนอยู่ มันร้อนอยู่ สมศรีชอบกินบลูเบอร์รี่อะ อร่อย อันนี้ของเจ้าครับ เป็นใส่ช็อกโกแลต มันชอบช็อกโกแลต ไปเจ้าขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม